Welcome to PPM Channel
Welcome to PPM Channel สวัสดีค่ะ ก็พบกับบูมกับหว่องค่ะ ก็ยังอยู่ที่บ้านบูมเหมือนเดิมนะคะ ที่ที่แล้วมีคนบอกโหเสียงนกเสียงกาเสียงรถเต็มไปหมด
ใช่ ใช่
ไม่ มันยากที่จะแบบว่าถ่ายในบ้านก็ได้ยินเสียงนะ เพราะว่าบ้านเรามันเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้เป็นบ้านปิดนั่นไงเสียงมอเตอร์ไซค์มาแล้วไง เดี๋ยวคืออันนี้เขามีตกปลากันนะคะเขาก็รวมตัวกันไปตกปลาที่หนองน้ำตรงนู้นก็เลยคนจะเยอะหน่อยวันนี้คือถ้าสมมติเราไปถ่ายในห้องอะไรเงี้ยเสียงมันก็ดังอยู่ดีใช่ใช่เสียงก็เข้าอยู่ดีก็เลยว่าเอออยู่ข้างนอกดีกว่าชิวๆเปิดเผย
เสียงก็เข้าอยู่ดี อยู่ที่นี่คือไม่มีความลับครับ พูดปุ๊บก็ได้ยินทั่วบ้าน
หลัก ใช่ โอเควันนี้ที่เราจะมาทำนะคะเป็นเพลงของเป็นผู้ชายที่บุมบอกเฮ้ยบุมชอบบ้างแต่ตอนที่บุม react เพลงเขาไปครั้งที่แล้วเนาะ
อือฮึ
แล้วบุมแบบเออรู้สึกว่าเขาเท่จริงๆนะ
คือใช้คำว่าเป็นผู้ชายนะครับ ไม่ใช่เป็น rapper นะครับ
เออไปแล้ว
เป็นคือชอบความเป็นผู้ชายของเขานะครับ
ความเป็น rapper ความเป็น rapper อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาฟังเพลงนี้กันเลยนะคะเพลงบุรี Jigsaw Story นะคะ feat กับ Mindset แล้วก็
Mindset
feat
Hot
ช่อง Mindset Mob เนาะ
เพลงนี้ก็คงเป็นเพลงแบบเท่ๆเฟี้ยวๆอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าแก๊งนี้เขาก็เป็นสไตล์แบบสัดส่วนเท่ๆอะไรกันอยู่แล้ว
นะมาเดี๋ยวเรามาฟังเพลงนี้กันเลย Jigsaw Story
อันนี้ใครเนี่ย
เออ เขาเคี้ยวอะไรไปแก เคี้ยวใบ
ใบไงเคี้ยวใบไงพลังใบ
เฮ้ย
แดมเอาก็
อ่า นี
นี่แบบส่ไตล์แบบเม็กซิกันนะ
นะนะนะ บุหรี่
กูจุดบุหรี่แม่แบบว่ามวนต่อมวนเพื่อนกูอดีตแกงแบบว่ามึงไม่ควรตอนกูผลิตแบงเธออยากเข้ามานวลไม่อยากสนิทแม่งเหมือนสมองมึงล้วนกูจูดบุหรี่แม่แบบว่ามวนต่อมวนอย่ามาสะกิดแม่งแบบว่ามึงไม่ควรแม่มึงกะหรี่แม่งเธออยากเข้ามาคนก็เพื่อนกูดีดแม่ง
เท่อะ เออ
อย่าเพิ่งเข้าไปกวนYo you better shut your mouth lock your house ตอกตะปูระวังจะเจอกูต่ออยู่หน้าประตูนะดูแต่
เนี่ยเราชอบสัดส่วนเขาจิ๊กซอว์อะ
เออ
โคอีบ้าอยู่ในจากุซี่มองกูผ่านมูลี่ถึงกูปิดบัญชีปืนกูอยู่ที่หน้า
เออเนาะ
เนี่ย
พวกกูน่ะเด็กขนอม
เนาะเนาะ เออ
เลือดกูไปผสม
จังหวะมันแบบโป๊ะมากเลย
รอยกูตอบสนองนั่นแหละจุดประสงค์อยู่ที่นี่เขาสิบกระทอมและกะกัญชาพับพับพับแล้ววนอยู่ตรงหน้า
อืม
ไม่มีหรอกกูชีเบลมันมีแต่กอกเที่ยว
แน
โอ้โห
อยู่ใน MV ทำไมพวกมึงดูดีจัง
่
ของปลอมเก็บที่ปืนบีบีกัน170,000ของกูส่วนมึงไม่มีตังค์
นี่
พวกมึงทนฟังได้ไงนะเพลงพวกแม่งขี้โม้ปีนี้ทีนี้เขาบอกว่า
เออ
เออ
กูนะเป็นฮีโร่มึงพกมาแต่เคียงรามาไม่พกอีโต้ยีใบกระเตาทานพี่คีบิโลกูจูบุรีแม่แบบว่ามวนต่อมวนเพื่อนกูอดี
ชอบท่อนเนี้ย
แกง
อืม
แบบว่ามึงไม่ควรตอนกูผลิต
มันแบบ
แบง
เนี่ย
โฟล์มันลงแบบ
เธออยากเข้ามานวลไม่อยากสนิท
เออ
ได้อะ
แม่ง
เนี่ย
เหมือนสมองมึงล้วนกูจูบุรีแม่แบบว่ามวนต่อมวนอย่ามาสะกิดแม่ง
เนี่ย แม่
แบบว่ามึงไม่ควรแม่มึงกะหรี่แม่งเธอ
เฮ้
<laughs> เสียงกะลี
อยากเข้ามาคนก็เพื่อนกูดีแม่งอย่าเพิ่งเข้าไปกวน
Once upon a time กูมีชีวิตแบบลงตัว เห็นอย่างเงี้ยแต่เขาเป็นมิตรเพราะอิทธิฤทธิ์กูชัวร์ชัวร์แดกเป็นเลสไม่ต้องเคสเติมอีกนิดแบบโคตรจะซิกถ้าใครเขาถามก็บอกเขาไปเลยว่ากูได้แบบรัวรัว
อืม
Motherfuck you know Me ตัวกูนี่แหละ OG
อ่ะ
ตัวกูนี่แหละเด็กดีดูดบุหรี่ตั้งแต่ 14 แม่
แฮ
โอ้
่
AP ตั้งแต่ 20 แม่แลมโบรารีกูมีทุกสีแม่ไม่ต้องมาเทียบไม่ต้องมาเบ่งไม่ต้องมาเฮียอะไรทั้งนั้นมึงควรจะเงียบถ้ายังไม่เก่งมันคนวัยรุ่นมันคนละชั้นว่ะไอสัตว์
AP โห อืม
Live life to the fullest พุ่งไกลนะมึงกับ bullet เป็นยังไงนะมึงก็ดูได้ tattoo นะทำให้กู flex เปิดขวดเพราะกูฉลอง ถึงแม้สาวๆทั้งหลายนั้นอยากจะพลีกายให้ทนุถนอม กูโคตรชิลอยู่ริมหาดดูดอยู่ที่ขนอมชีวิตมึงโคตรจะเบียวมันเปลี่ยนไปตั้งแต่กูผ่า
ชอบมอไซค์เขาจริงๆเลย
กูจูดบุหรี่
สมองไว้ไอ้แซ่
อ๋อที่เขาผ่า
แม่ แบบว่ามวนต่อมวนเพื่อนกูอดีต
ทุกอย่างเปลี่ยนไปอะ
ใช
แกง่ แบบว่ามึงไม่ควรตอนกูผลิตแบงเธออยากเข้ามานวลไม่อยากสนิทแม่งเหมือนสมองมึงล้วนกูจูดบุหรี่แม่งแบบว่ามวนต่อมวนอย่ามาสะกิดแม่งแบบว่ามึงไม่ควรแม่มึงกะหรี่แม่งเธออยากเข้ามาคนก็เพื่อนกูดีดแม่งอย่าเพิ่งเข้าไปกวน
Bars move us ain't got nothing to prove us กูฟังพวกมึงพูดนะฟังปากไม่มีหูรู้ this Here we going hard us getting
นี่ก็อีกคนนะที่แบบ
ค่ะ
never
สัดส่วนแบบเท่ๆนะ
ปุนกูดู the part us เฮ้ยพวกมึงแม่งไก่ไก่เฮียนั่นแม่งชอบใส่ไข่เองกันนั้นนะไว้ใจแม่นี่she ain't right right เงินพวกกูแม่งใหม่แต่กูไม่รู้ว่ามึงเป็นใครใครซึกมันกูเป็นไข่น่าชีบอกเชียใส่ แล้วทำไมมึงตีก็โทษดิ You claim a king who voted มึงใครกูไม่ได้ focus รักพี่กูรักกัน loaded Man I keep myself close to my enemy ติดอยู่ประเทศไปหยุดไอ้สัตว์ flow
<laughs> โอเคเลยดิ
For the last man rest in peace Now you ain't a friend of mine Every time you touch my wrist you feeling like it's winter time Y'all better duck when I'm coming with the truth We be swerving in the coupe Hot box we be smoking in the booth.
กูจูดบุหรี่แม่แบบว่ามวนต่อมวนเพื่อนกูอดีตแกงแบบว่ามึงไม่ควรตอนกูผลิตแบงเธออยากเข้ามานวลไม่อยากสนิทแม่งเหมือนสมองมึงล้วนกูจูดบุหรี่แม่งแบบว่ามวนต่อมวนอย่ามาสะกิดแม่งแบบว่ามึงไม่ควรแม่มึงกะหรี่แม่งเธออยากเข้ามาคนก็เพื่อนกูดีด
ชอบอันนี้ เฮ้ แบบ ฟังแล้วคือมันโยกเลยที่ดังเนาะ
แม่งอย่าเพิ่งเข้าไปกวน
อืม
เออ
บีดมันดูเก่าด้วย
น่าใช่ เรา MV ก็คือเก่าอ่ะ
เออ
ก็คือรวยจริงอ่ะเอาว่าก็คือรวยจริง
<laughs>
<laughs> โอเคทุกคนจบไปแล้วนะคะเดี๋ยวไปฟังความเขียนใน recap นะคะบ๊ายบายค่ะ
อารมณ์แบบ เม็กซิกันแบบแก๊งใหญ่อะรุ่นใหญ่อะ
เออ